จับเข่า เล่าเรื่อง ความเดิมตอนที่แล้วสุชาติได้เข้าต่อสู้กับเสือสาวมีดหมอของพรานลีซอกลืนกินร่างของชายหนุ่มทำให้สุชาติมีร่างเป็นพญาวานรขนสีขาวแปลเปลี่ยนกลายเป็นสีดำโซ่อันผนึกตึงร่างปอบบรรพกาลโดยอาคมของยมบาลคลายไปสี่เหลือเพียงแค่อีกหนึ่งทำให้ปอบบรรพกาลเริ่มจะมีอิทธิพลกับตัวของสุชาติผู้คุมสติไม่ได้มากขึ้นพญาวานรสุชาติคิดเข้าทำร้ายสหายของตนแต่ทว่าเด็กสาวชาวนภาเธอก็ได้ฟื้นจากมนต์สะกดใช้อาคมมนตราบางอย่างจับสุชาติตึงสยบปีศาจส่วนเสือสาวก็กลับร่างเดิมหลังจากได้มอบกริดเงินให้กับพรานแดงเธอเรียกเด็กสาวชาวนภาว่าลูกแล้วก็ตายจากไป ก่อนจะรับชมรับฟังผมขอสักหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หลังจากร่างของเสือสาวได้แตกสลายหายไปจู่ๆลมมันก็เริ่มพัดตามธรรมชาติที่ควรเป็นพรานแดงไม่รอช้าแกโน้มตัวโอบกอดกองทรายที่เคยเป็นร่างของเสือสาวใช้ร่างบังแรงลมที่กำลังพัดก่อนลมจะพัดผ่านไป เสียงฝีเท้าเดินย่างค่อยๆดังขึ้นเสียงสะท้อนดังอยู่รอบๆลานประลองชายกับพรานแดงเหลือบไปมองปรากฏว่าเป็นพวกชนเผ่าโบราณชาวสวรรค์ที่พากันเดินออกมาจากที่ซ่อน มือของพวกเขาเหล่านั้นยังคงจับอาวุธมั่นสายตาจ้องเขม็งมาที่พวกพรานแดงแล้วร่างของเผือกที่นอนอยู่ไม่ไกลพรานแดงจึงบอกกับชายว่าเอ็งดูกองธุลีนี้ด้วยปกป้องมันด้วยชีวิต ชายพยักหน้าโดยไม่พูดอะไรพรานแดงค่อยๆลุกขึ้นยืนมือกำกริดเงินแน่น หันมองจ้องพวกชนเผ่าโบราณด้วยแววตาดุดันจู่ๆบรรยากาศโดยรอบเหมือนกับสั่นไหว แรงกดดันอันมหาศาลปลดปล่อยออกมาจากตัวของพรานแดงแล้วแกก็พูดออกมาว่า ข้าจะไม่ยอม ไม่ยอมให้ใครแตะต้องพรรคพวกของข้าแม้แต่เพียงปลายนิ้ว ข้าจะสังหารให้สิ้นโดยไม่ปราณี หลังจากพรานแดงพูดจบท่าทางของพวกชนเผ่าโบราณก็ดูเปลี่ยนไป แววตาของพวกเขาหันมองร่างที่นอนตายระเนระนาดบนลานว่าง โลหิตกระจัดกระจายไปทั่วเหมือนดังสีที่ฉาบฉานทาพื้นไม่ต้องพูดถึงเศษเนื้อและสภาพอันชวนสยองมันเละเทะจนอธิบายมาเป็นคำพูดไม่ได้เสียงสิ่งของกระทบกับพื้นค่อยๆดังขึ้นเกิดจากพวกชนเผ่าโบราณปล่อยอาวุธออกจากมือบางคนวิ่งพุ่งมากอดร่างไร้วิญญาณต่างร้องห่มร้องไห้กับความตายพรานแดงแค่มองก็รู้ว่าคนพวกนี้คงจะเป็นคนรักหรือไม่ก็ครอบครัวของผู้ที่นั่งร้องไห้หลั่งน้ำตา พรานแดงเริ่มคลายอารมณ์โทสะลงมือทั้งสองข้างที่กำแน่นค่อยๆคลายแกผ่อนลมหายใจ สถานการณ์ในตอนนี้ไม่มีใครอยากจะหลั่งเลือดอีกแล้วทันใดนั้น ชายชนเผ่าโบราณสองคนก็หิ้วปีกร่างของไมเคิลตรงมาที่พรานแดงเพียงแค่เห็นพรานวัยกลางคนก็รู้ว่าพวกชนเผ่าโบราณแท้จริงแล้วก็อยากอยู่อย่างสงบพรานแดงจึงเก็บกริดเงินเหน็บเอวอยู่ในที่ที่ควรอยู่พรานวัยกลางคนหันไปหาชายผู้ที่ยังนั่งคุกเข่ามองร่างของเด็กหญิงชาวนภาอยู่เช่นเดิมซึ่งลักษณะมันดูนานและก็ดูแปลกๆเพราะชายมันดูเศร้าอีกทั้งร่างของเด็กหญิงชาวนภาก็ไม่ไหวติงจึงตัดสินใจถามออกไปว่า ชายเอ็งเป็นอะไร เธอยังสลบไม่ฟื้นคืนสติงั้นเหรอ ทว่าชายก็ยังนิ่งและพรานแดงก็สังเกตเห็นว่าน้ำตาของชายมันค่อยๆไหลออกมาก่อนจะหันมาพูดกับพรานแดงว่า เธอตายแล้ว พรานแดงที่ได้ยินถึงกับหูอื้อตาโตปากอ้าไม่รู้จะพูดคำใดออกมาจู่ๆแรงมันก็หายวูบทำให้ร่างทรุด นั่งมองร่างของเด็กสาวชานภามือของพรานแดงค่อยๆยื่นไปสัมผัสร่างไร้วิญญาณของเด็กสาวชานภาก่อนหลั่งน้ำตาออกมา สัมผัสแรกที่ผ่านมือของพรานแดงหลังจากสัมผัสร่างของเด็กสาวนั่นคือความเย็นรอบๆกายมีแต่ความโศกเศร้าเสียงร้องไห้ดังระงมไม่ใช่แค่ว่าฝั่งของพวกพรานแดงแต่ฝั่งของพวกชนเผ่าโบราณด้วย หลังจากนั้นไม่ว่าจะชนเผ่าเชื้อชาติไหนหรือเป็นใครแต่ละคนต่างช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่มีเรื่องบาดหมางในใจอะไรกันอีก ร่างของไมเคิลเผือกสุชาติถูกอุ้มแบกมากองรวมๆกัน จนชายชนเผ่าโบราณตัวใหญ่คนที่เคยช่วยเผือกเดินเข้าหาพรานแดงโดยมีเด็กน้อยลูกของชายคนนี้เดินวิ่งอยู่รอบๆตัวของชายผู้เป็นพ่อสายตาของเธอเหลือบมองเผือกและถ้าเธอก็ดูเป็นห่วงเผือกไม่น้อยชายชนเผ่าโบราณผู้เป็นพ่อพยายามสื่อสารกับพรานแดงแม้ว่าพรานแดงจะไม่เข้าใจแต่พวกเขาใช้ภาษากายใช้สื่อสารดูท่าเหมือนกับว่าจะเข้าใจ ร่างของผู้บาดเจ็บแต่ละคนถูกแบกขึ้นเหมือนกับเปลสนามเพื่อจะพาไปรักษาธุลีของเสือสาวพรานแดงก็เป็นคนใช้ใบไม้จากต้นพฤกษาสวรรค์มาห่อหุ้มธุลีของเสือสาวส่วนร่างของเด็กสาวชานภาชายเป็นคนแบกอุ้มขึ้นมาเดินตามพรานแดงไม่ห่าง ระหว่างนั้นพรานแดงก็ถามกับชายชนเผ่าโบราณตัวใหญ่พยายามสื่อสารถามถึงผู้นำแม้จะใช้เวลาอยู่นานดูเหมือนว่าเขาจะเข้าใจเขาชี้มาที่ตัวเองพรานแดงก็ไม่รอช้าออกท่าออกทางสั่งให้พวกชนเผ่าโบราณปล่อยเหยื่อที่จับอยู่ทั้งหมดแน่นอนว่าชายคนนี้ก็ทำตามอย่างพรานแดงว่าทันทีเขาสั่งให้คนของตนไปจัดการตามที่พรานแดงว่า เหยื่อแต่ละคนถูกปลดปล่อยอย่างเป็นอิสระ พวกชนเผ่าโบราณมอบเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มให้กับเหยื่อซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีจอนชายฝรั่งผู้ไม่รู้เรื่องราวกับเขาด้วยพรานแดงสั่งให้จอนเดินตามรวมกลุ่มและให้ไปช่วยดูแลพรรคพวกที่บาดเจ็บซึ่งจอนมันก็รับปากด้วยท่าทางเอื่อยเฉอยถึงกระนั้นมันก็ทำตามอย่างที่พรานแดงสั่งสุดท้ายมันก็มีชายคนหนึ่งที่เป็นหนึ่งในเหยื่อที่โดนจับมานั้นบนราวกับหมีกินผึ้งอีกทั้งจะพุ่งเล่นงานพวกชนเผ่าโบราณทำให้พรานแดงได้เข้าไปห้ามปรามพูดออกมาว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอพอพอ ไม่ต้องลังเลือดกันอีกแล้ว พอพรานแดงกล่าวในใจตัดสินไปแล้วว่ามันคงจะไม่เข้าใจเพราะมันพูดภาษาชนเผ่าโบราณอยู่ทันใดนั้นชายคนนี้ก็หันมาสวนพรานแดงว่า มันจับข้าจะปล่อยมันไปได้ไง ว่าแต่ภาษาที่ใช้มันเป็นภาษามนุษย์ไม่ใช่หรือ พรานแดงถึงกับอ้าปากค้างเมื่อได้ยินคำพูดรู้ภาษาของตนอีกทั้งยังรู้เผ่าพันธุ์ของตนด้วยทำให้ชายช่างจ้อที่เห็นท่าทางตกใจก็พูดขึ้นมาว่าตกใจละสิ ที่ข้าเข้าใจและพูดได้หลายภาษาเพราะข้าคนนี้ชอบแสวงหาความรู้อย่างไรล่ะ ข้าผู้เฉลียวฉลาดที่สุดบนแดนสวรรค์นี้พรานแดงได้ยินก็ตอบกลับไปว่า สิ่งที่ข้าตกใจไม่ใช่แค่เจ้ารู้ภาษา แต่ใบหน้าของเจ้ามันช่างเหมือนกับสหายข้าคนหนึ่ง สหายที่ล่วงลับไปแล้ว ว่าแต่เจ้าเป็นคนจากเผ่าพันธุ์แดนใด ยายจึงเข้าใจภาษาของพวกเราและเผ่าพันธุ์โบราณด้วย ขณะพรานแดงถามออกมาแต่ทว่ายังไม่ทันได้คำตอบชายที่แบกร่างเด็กสาวชนภาอยู่ในมือชะโงกหน้ามองผ่านหลังของพรานแดงที่จู่ๆหยุดเดินและสนทนากับใครสักคนทันทีที่ชายมองผ่านตัวของพรานแดงเห็นชายที่ยืนสนทนากับพรานวัยกลางคนถึงกับอุทานออกมาว่า ไอ้แม็ก ชายที่อยู่ตรงนั้นงงเหลือบมองชายก่อนจะพูดถามกลับว่าใครหรือ พรานแดงรีบส่ายหัวพร้อมกับบอกว่าไม่มีอะไร อย่างที่ข้าบอกว่าหน้าของเจ้าเหมือนกับชายคนที่ชื่อแม็กสหายของพวกข้าผู้จากโลกนี้ไปแล้วนั่นเองชายที่หน้าตาคล้ายกับแม็กได้ยินคำอธิบายเขาก็ไม่ได้พูดอะไรทันใดนั้นมีชายชนเผ่าโบราณตัวใหญ่ก็รีบสั่งให้คนของตนจัดการจับชายคนนี้ทำให้ชายคนนี้ร้องโวยวายพรานแดงนั้นจึงเข้าไปห้ามปรามทว่าชายตัวใหญ่ก็ไม่ฟังแล้วก็พูดบอกบางอย่างยาวเหยียดด้วยท่าทางดูโกรธโมโหไม่น้อยพรานแดงจึงหันไปมองชายที่หน้าตาเหมือนกับแม็กถามความหมายในสิ่งที่ชายชนเผ่าโบราณคนนี้พูดเขามีท่าทีกระอักกระอ่วนทำให้พรานแดงพูดขึ้นว่า ท่าทางของเจ้าจะไปทำความผิดใหญ่หลวงมาดูคนชนเผ่าโบราณจะไม่ยอมปล่อยเจ้าง่ายๆ ชายคนนี้ก็โผล่พรวดรีบพูดขึ้นมาทันทีว่า ข้าไม่เคยทำผิดอะไร ข้าแค่ชอบศึกษาหาความรู้ภาษามนุษย์ของเจ้าเรียกว่าอย่างไรนะ นักปราชญ์ใช่หรือไม่ สิ้นคำพรานแดงก็จี้ถามต่อจนชายคนนี้รำคาญตะโกนออกมาว่าข้าเป็นชนเผ่าชาวสวรรค์ พรานแดงกับชายถึงกับตกใจเป็นจังหวะเดียวกันที่ชายคนนี้กำลังโดนลากตัวไปที่ไหนสักแห่งพรานแดงแกคิดอะไรก็ไม่ทราบจู่ๆแกก็เข้าไปขวางแล้วทำท่าทำทางบอกให้ปล่อยชายชาวสวรรค์คนนี้เสียแกเจรจาอยู่พักใหญ่โดยชายชาวสวรรค์เป็นล่ามระหว่างกลางทำให้ชายชนเผ่าโบราณยอมปล่อยชายชาวสวรรค์ขอบอกขอบใจยกใหญ่ก่อนที่จะเตรียมตัวเดินทางไปที่ไหนสักแห่งพรานแดงโผล่พรวดพูดขึ้นมาว่า ไม่อยู่ที่นี่ก่อนหรือ จะรีบไปไหน ในป่าแดนนี้มันอันตรายเดินท่ามกลางความมืดเช่นนี้เดี๋ยวก็โดนสัตว์ร้ายคาบไปกินหรอก ชายชนเผ่าชาวสวรรค์ก็สวนกลับว่า เช่นนั้นข้าก็ออกเดินทางรุ่งเช้าก็ได้ เหนื่อยจริงๆเดินทางมาตั้งไกลหาทางกลับบ้านเกิดเมืองนอนไม่ได้แล้วล่ะสิ เขาบ่นพึมพำออกมาพรานแดงจึงบอกว่า เช่นนั้นก็เดินทางไปกับพวกข้าสิ ข้ามีหนทางกลับไปยังชนเผ่าชาวสวรรค์ ชายชาวสวรรค์ได้ยินก็พูดสวนทันทีว่า ข้าไม่ได้อยากกลับไปที่ชาวสวรรค์อีกแล้วยิ่งออกเดินทางแสวงหาความจริงข้าก็ได้รู้ถึงสิ่งเลวร้ายมากมายที่เผ่าของข้าได้กระทำเอาไว้บนสวรรค์แห่งนี้ มันช่างน่ารังเกียจยิ่งนัก พรานวัยกลางคนยิ้มก่อนจะตอบว่าดีเลยตัวพวกข้าเองก็ไม่ได้ชอบพวกชาวสวรรค์เท่าไหร่นัก อีกอย่างหนึ่งข้าก็หวังพึ่งเจ้าในเรื่องการสื่อสารทั้งอยากรู้อะไรอีกหลายๆอย่างซึ่งตัวข้าเองนั้น มันก็มีเรื่องน่าสนใจเจ้าน่าจะอยากรู้ด้วยละมั้ง ทันทีที่พรานแดงพูดจบ ชายชาวสวรรค์ตาโตลุกวาวสีหน้าของเขาบ่งบอกว่าเขาเป็นคนกระหายใคร่รู้จริงๆขณะที่สนทนากันอยู่จู่ๆชายชนเผ่าก็พูดบางอย่างกับพรานแดงชายชาวสวรรค์จึงแปลความหมายพวกเขาบอกว่าจะจัดพิธีให้กับร่างทั้งสองในมือของพวกเจ้านะพิธีศพอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกชนเผ่าโบราณพรานแดงพยักหน้าไม่รีรอชายตัวใหญ่ชนเผ่าก็บอกให้ตามเขาไปซึ่งทั้งสามก็เดินตามชายคนนี้ไป ระหว่างทางพรานแดงก็ถามกับชายชาวสวรรค์ถึงชื่อเสียงเรียงนามชายชาวสวรรค์ก็ตอบกลับพรานแดงว่า ข้านั้นทิ้งนามไปนานแล้ว ข้าไม่อยากจะใช้นามของชาวสวรรค์อะไรนั่นอีกพวกเจ้าอยากจะเรียกข้าว่าอะไรก็ตามใจปรารถนา พรานแดงพยายามคิดชื่อเพื่อจะได้เรียกสนทนากันง่ายๆจู่ๆชายก็โผงโพดพูดขึ้นมาว่า ชื่อแม็ก พรานแดงหันควับไปมองชายชนเผ่าชาวสวรรค์ก็ตอบว่า เอาชื่อนี้ก็ได้ข้าไม่ได้คิดอะไรมากมายนัก พรานแดงจึงเรียกชายชาวสวรรค์ว่าแม็กเวลาผ่านไปอีกครู่หนึ่งทั้งหมดก็เดินกันมาถึงจุดปลายทางของกิ่งไม้ซึ่งมันยื่นออกไปตรงกับดวงจันทราที่กำลังจะตกดินพอดี ตรงนี้มันเปิดโล่งจนเห็นหมู่ดวงดาวมากมายอีกทั้งแสงของด้วงสีทองที่บินไปมาโดยรอบก็ละลานตาข้างๆทางมีพวกชนเผ่าโบราณยืนเรียงแถวหน้ากระดานก้มหน้าเล็กน้อยราวกับไว้อาลัยเดินกันอีกนิดหนึ่งก็ถึงจุดสุดกิ่งซึ่งไม่มีทางเดินไปต่อแล้วชายชนเผ่าตัวใหญ่ก็หันมาพูดกับพรานแดงด้วยน้ำเสียงเศร้าๆอธิบายบางอย่างแล้วก็ชี้ออกไปเบื้องหน้าตรงพื้นที่โล่งๆเห็นพื้นที่เบื้องล่างไกลลิบ แม็กชาวสวรรค์ก็หันมาบอกกับพรานวัยกลางคนว่า ไอ้เจ้าชายร่างยักษ์บอกว่า วางร่างของทั้งสองตรงสุดเส้นทางเบื้องหน้านั้นแล้วจันทราก็จะรับพวกเขาไปอยู่ในดินแดนอันเป็นสุขชั่วนิรันดร์ ชายได้ยินก็โป่งพรวดพูดขึ้นมาว่า จะวางได้อย่างไรเล่าหากวางร่างของเด็กสาวเขาก็ตกลงไปข้างล่างนะสิ แม็กชายชาวสวรรค์ก็พูดแปลบอกกับชายตัวใหญ่ตามที่ชายบอกก่อนชายตัวใหญ่จะหันมาสนทนาแล้วแม็กชายชาวสวรรค์ก็หันมาพูดกับพวกพรานแดงว่า ข้าเหนื่อยที่จะอธิบายเจ้าทำตามที่มันบอกไปเถอะข้าเหนื่อยมาทั้งวันแล้วไม่ได้หลับไม่ได้นอนอีกทั้งต้องอดอาหารไม่กินของที่พวกเจ้านี่ให้ว่าแล้วพรานแดงก็ทำตามอย่างที่ชายชนเผ่าว่าเขาค่อยๆนั่งยองๆมือยื่นออกไปจากเส้นทางนั่นก็คือกิ่งต้นพฤกษาสวรรค์จังหวะนั้นเองเสียงเพลงค่อยๆดังขึ้นพรานแดงจึงหันกลับไปมองปรากฏว่าคนที่กำลังร้องเพลงคือพวกชนเผ่าโบราณที่มายืนเรียงแถวขนานกับระหว่างทาง ทำนองเสียงเพลงคลับคล้ายคลับคลาบราวกับว่าเป็นเพลงของพวกอินเดียแดงแต่ทว่าต่างกันตรงที่ฟังดูนุ่มๆกว่าจังหวะนั้นเองแม็กชายชาวสวรรค์ก็บอกให้พรานแดงรีบๆปล่อยมือจากธุลีนั้น พรานแดงก็ทำตามทันทีที่พรานแดงปล่อยธุลีที่ห่อด้วยใบไม้จากมือ มันล่วงลงไปไม่ถึงไม้บรรทัดก่อนจะค่อยๆลอยออกไปซึ่งแน่นอนว่าทั้งแม็กชายและพรานแดงก็ตกใจในสิ่งที่เห็นเขาสังเกตใต้ห่อธุลีว่ามันมีอะไรทำไมจึงทำให้เจ้าห่อนี้ลอยปรากฏว่ามีบางอย่างใสๆคล้ายกับน้ำแต่มันโปร่งแสงจนเห็นพื้นเบื้องล่าง ห่อธุลีค่อยๆลอยออกไปเรื่อยๆพรานแดงหันไปบอกกับชายรีบนำร่างของเด็กสาวชนะภาไปวางเขาจะได้ลอยไปอยู่กับอดีตมารดาของเขาชายได้ยินก็งงแต่ก็ทำตามอย่างที่พรานแดงว่าด้วยความรีบร้อนท่าทางเลิกลักเล็กน้อย หลังจากวางร่างไปบนอากาศเปล่าๆตามที่ตาเห็นร่างของเด็กสาวชนะภาก็ลอยบนอากาศเหมือนกับห่อธุลี น้ำตาของพรานแดงและชายก็ขอเบาตาแดงก่ำก่อนที่พรานแดงจะพูดออกมาว่า ขอให้ชาติหน้าพวกเจ้าเกิดมามีชีวิตที่สงบสุขละจากความแค้นและบาปทั้งปวง ขอให้จบภายในชาตินี้ให้พวกเจ้านั้นเป็นแม่ลูกกันอีก ลาก่อนเด็กน้อย สิ้นคำของพรานแดง ชายชาวสวรรค์ผู้ได้ชื่อว่าแม็กรีบถามกับพรานแดงทันทีว่า นั่นคือลูกเมียของเจ้างั้นหรือ พรานวัยกลางคนส่ายหัวก่อนจะบอกว่า ไม่ใช่มันก็เหมือนใช่ แล้วเพลงที่กำลังขับขานค่อยๆดังขึ้นดังขึ้นชายชนเผ่าโบราณตัวใหญ่ยกมือทั้งสองข้างเหยียดตรงโห่ร้องตามเพลงแล้วทันใดนั้นด้วงสีทองที่เป็นแมลงให้ความสว่างนับร้อยนับพันมันก็เริ่มเกิดบินวนอยู่เหนือร่างทั้งสองก่อนจะมารุมเกาะที่หอธุลีและร่างของเด็กสาวชนภาจากนั้นแสงก็สว่างวาบเป็นเวลาเดียวกันที่บทเพลงจบลงพอดีแล้วพวกด้วงสีทองก็ต่างแยกย้ายบินไร้ทิศไร้ทางเช่นเดิมแต่สิ่งที่น่าตะลึงพึงเพลิดมันก็คือทั้งร่างและหอธุลีของเสือสาวได้หายไปพร้อมๆกับด้วงสีทองที่บินกระจัดกระจายออกไป พรานแดงถามขึ้นมาว่า พวกเขาหายไปไหนแล้ว แม็กจึงถามกับชายชนเผ่าให้เขาบอกแล้วแม็กก็มาบอกกับพรานแดงต่ออีกทีว่า ดวงจันทรารับไปแล้ว พวกเขาไม่ทรมานอีกแล้วไปอยู่ในภพภูมิที่ดีพิธีเสร็จสิ้น จากนั้นทุกคนก็พากันเดินกลับที่พักอันกระจัดกระจายในอาณาจักรของชนเผ่าโบราณพรานแดงเดินรั้งท้ายด้วยใจที่โศกเศร้าซึ่งจังหวะนั้นเองลมเบาๆค่อยๆพัดมาโดนหลังของพรานแดงทำให้พรานแดงหันกลับไปมองภาพที่พรานแดงเห็นถึงกับทำให้แกชะงักน้ำตาที่คอเบ้าอยู่ไหลออกมาปากยิ้มแล้วก็โบกมือลาจังหวะนั้นเองชายก็ตะโกนเรียกพรานแดงที่เดินรั้งท้ายพรานแดงก็หันกลับหาชายก่อนจะรีบเดินตามเขาไป ชายที่เดินอยู่กับพรานแดงก็ถามขึ้นมาว่า มีอะไรหรือเปล่าทำไมถึงร้องไห้ล่ะแล้วยืนโบกมือให้ใคร พรานแดงยิ้มก่อนจะตอบชายว่า ข้าเห็นไอ้พวกเจ้าเด็กน้อยของพวกเรากำลังจูงมือแม่ของเขา พากันเดินตรงไปที่ดวงจันทรา ใบหน้าของสามแม่ลูกเปื้อนยิ้ม ชายทำหน้าตาคิ้วขมวดก่อนจะถามตอบว่าท่านตาฝาดแล้วละมั้งเพราะท่านใช้คำว่าพวกแต่ร่างเด็กสาวมีคนเดียวใช้คำว่าพวกไม่ได้ พรานแดงส่ายหัวก่อนจะพูดว่า ข้าไม่ได้เข้าใจอะไรผิดหรอกเด็กสาวชาวนภาคนนั้นมีสองวิญญาณในหนึ่งร่างสาเหตุที่เธอสามารถสนทนากับสัตว์มายาได้ก็เป็นเพราะวิญญาณผู้พี่ ส่วนวิญญาณผู้เป็นน้องเป็นคนสนทนากับป่าชายยิ่งงงเข้าไปกันใหญ่ทำให้เขายิงคำถามตอบว่า สิ่งที่ท่านพูดตอนส่งร่างของเด็กสาวกับเสือสาวหมายความว่าอะไร จริงๆแล้วท่านรู้อะไรมา สิ้นคำเป็นจังหวะเดียวกันที่ชายชาวสวรรค์นามว่าแม็กตะโกนเรียกทั้งสองพอดีทำให้พรานแดงบอกกับชายว่า ถึงที่พักแล้วข้าจะเล่าให้ฟังทั้งหมดที่ข้าได้ไปเห็นมาในขณะสัมผัสกับเสือสาวตนนั้น พูดจบพรานแดงก็วิ่งปรีตรงไปที่แม็กทันทีส่วนชายก็เดินตามไปแบบงงๆด้วยความอยากรู้ และแล้วทั้งสี่ก็เดินมาถึงที่พักของชายชนเผ่าตัวใหญ่ ระหว่างทางเดินมาถึงที่นี่พวกพรานแดงก็ได้รู้ว่าชายชนเผ่าตัวใหญ่คนนี้เขาก็คือผู้นำของชนเผ่าโบราณนั่นเองส่วนชื่อเสียงเรียงนามของเขาออกเสียงเรียกยากเกินกว่าจะพูดแม็กชายชาวสวรรค์พยายามจะสอนพรานแดงแล้วแต่ทว่าพรานแดงกับชายก็ไม่สามารถออกเสียงเรียกนามได้จึงพากันเรียกว่าชายตัวใหญ่ทั้งแม็กพรานแดงและชายได้เข้ามาอยู่ในที่พักของชายตัวใหญ่ นั่งล้อมวงรวมกับครอบครัวของชายตัวใหญ่ เอาล่ะครับชายชาวสวรรค์ที่มีหน้าตาเหมือนกับแม็กจะมีความเกี่ยวข้องอะไรกับแม็กสหายของเผือกและชายที่ตายไปแล้วหรือเปล่า แล้วพรานแดงเห็นอะไรในภวังค์โปรดติดตามในตอนหน้าพรานป่าเมืองลับแลภาค 4หากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขออภัยที่หยุดไปโดยไม่บอกไม่กล่าวพอดีติดงานกระทันหันเงยหน้าขึ้นมาอีกทีก็ 4-5 ทุ่มแล้ว รักท่านผู้ชมเสมอไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับหากผิดพลาดประการใดทางจับเข่าเล่าเรื่องผีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ